ครับสำหรับนางเอกสาวคนนี้ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยฮอตติดลมบนไปเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับคุณใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะครับ
อือหือ
ล่าสุดเนี่ยแจกความสดใสคุณผู้ชมนะครับแล้วก็พร้อมกับความเซ็กซี่เลยนะครับ พอล่าสุดเนี่ยใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะครับได้เสิร์ฟความสดใสด้วยการยืนชิลอยู่ริมทะเลนะครับสวมใส่เสื้อเชิ้ตตัวใหญ่ต้องบอกว่างานนี้นะครับทั้งความเซ็กซี่ทั้งความสดใสเนี่ยน่ารักมากๆเลยทีเดียวนะครับ
อืม
เนื่องจากช่วงนี้เนี่ย หลายๆคนเนี่ยจะเห็นเหล่าบรรดา ดาราหรือคนในวงการบันเทิงนะครับก็โพสต์รูปผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว
ค่ะ ใช่
หนึ่งในนั้นก็คือน้องใบเฟิร์นของเรานะครับให้เห็นถึงความสดใสเซ็กซี่ของน้องใบเฟิร์นคุณผู้ชมตอนนี้ต้องบอกว่าละครของเธอเนี่ยโอ้โหกลายเป็นเจ้าแม่ละครหลังข่าวไปแล้วก็ว่าได้นะครับมีทั้งละครของทางช่อง 3 แล้วก็มีทั้งละครของทางช่องวันด้วยคุณผู้ชมนะครับต้องบอกว่า
อืม
top form จริงๆทั้งความสวยความน่ารักความเซ็กซี่มาครบเลยสำหรับน้องใบเฟิร์นถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆโอ้โหยืนริมทะเลทะเลหมองไปเลยเจอใบเฟิร์น
น่ารักเนาะอืมนะคะ
น่ารักมากๆนะครับรายการของเราก็เอารูปของใบเฟิร์นพิมพ์ชนกมาฝากคุณผู้ชมกันและใครอยากจะติดตามความน่ารักเซ็กซี่ของน้องใบเฟิร์นก็สามารถไป follow Instagram ของน้องใบเฟิร์นได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ